โอ้โห หมดบ่อแล้วมั้งนี่ <laughs> อู้ยังเยอะเลยครับ
นี่ขนาดขับรถไปได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ อันนี้ด้วยไหม ยังเหลืออยู่ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาหาปลาไหลอีกครับ <laughs> ทีมงานว่ามีเยอะ แต่ไม่รู้ได้กี่ตัวแล้ว ลอกสระเก่าครับ ขุดไปแล้วครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ โอ้ นี่ เนี่ยรูปลาไหลมันอยู่นี่ เหลืออยู่หรือเปล่า ได้เยอะไหม วะ น่าจะขุดน่าจะลอกลงอีกครับ โอ้หมดตรงโคลนแล้วนี่ ไม่มีโคลนแล้วครับ เนี่ยทีมงานเขาจับ ปลาไหลได้แล้ว โอ้โห หมดบ่อแล้วมั้งนี่ <laughs> อู้ยังเยอะเลยครับ
นี่ขนาดขับรถไปได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ อันนี้ไซส์นะน่า
นี่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
จะเกือบโลนะนี่
เออ
สองตัว
ใหญ่กว่า
เปิด เจอดงปลาไหลอีกแล้ว ของแท้ครับ จะมีเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ก็มาฝั่งทางดินแห้งแล้วครับไม่น่ามี ฝนก็จะมาครับดูครึมๆครับ เมื่อกี้มาไม่ทันช่วงเขาจับยังมันเลย <laughs> มัวแต่ขับรถมาครับมาไม่ทัน บ่อนู้นก็น่าจะปิดเรียบร้อยแล้ว บ่อนี้ยังครับลุยลูกที่3นะบ่อสามลูกติดกันเลยครับ โคลนไม่ค่อยลึกนะบ่อนี้ ไม่มีโคลนเลยครับ ดูขุดไปนิดเดียวเจอแต่ดินเหนียวอ่ะ โคลนน่าจะลึกฝั่งนู้นครับที่เขาขุดขึ้น วิ่งวันนี้เลยวันนี้ วิ่งวันนี้เลยบ่
วิ่งวันนี้เลย
บ่ อ๋อ
วิ่งเด็ดนี่แหละ
เด็ดที่ไหนดูดินแห้งจน
นี่แห้งที่ไหน
ไปผัดปลาไหลกินก่อน ไปตั้งกระทะ
ลูกเครื่องครัว เมื่อวานไร่โต้งกันโดนไฟไหม้ได้
มี จอดตรงนั้นเกือบแล้ว แต่ถ้าไม่มีคนดับนะเมื่อวานน่าจะเรียบร้อยอ่ะ
ว่าเราวิ่งไปดับ
ไม่จะรู้โทรมาตรงนั้นไม่ได้ดับหรอก มองเนี่ยไฟ
เห็นตั้งแต่ตรงนู้นแล้วว่าเอ๊ะใครจุดไฟวะควันอะไรวะไม่ใช่ไหม้รถแล้วโว้ คุยกับเซลเล่เมื่อวาน พอมาถึงโอ้ไหม้จริงด้วยดีนะไหม้ออกไปฝั่งนู้นถ้าไหม้มาฝั่งรถเรียบร้อย
รถมันไม่มีฝาตรงรถอีกจอดอ่ะมันมีใต้เทรลเลอร์
มีแล้วด้านล่าง ด้านล่างยังหนาเลย
ถ้ามันลามไปถึงใต้เทรลเลอร์นะเรียบร้อย
ไม่ต้องเรียบร้อยได้หรอกแก๊สมันระเบิดก่อนแล้ว
แก๊สระเบิดก่อน
ระเบิดลามไปเรียบร้อย
ตัวนี้ยังเหลืองเลย
โอ้ถ้ามันสั้นนี้มันไปเรื่อยๆมันไม่ดูอยู่ที่เดิมแก๊สไม่เป็นไรหรอก
ตัวนี้คือพระเอกเลยมั้งนี่
ผู้ใหญ่ด้วย
ว้า
อย่างใหญ่อะ
ผู้ใหญ่อะ แทบจะไม่กล้ากินเลยเนี่ยใหญ่เกิน
เนี่ยตัวนี้คือพระเอกแล้วอ่ะ ดูครับวัด
ออกหูแล้วนั่น
ออกหูแล้ว อ๋อ
โคตรใหญ่ไอ้นั่นแหละ
เนี่ยที่สุดแล้วแหละตัวนี้น่ะ
เกือบโลอะ
มีรอยแทงอยู่นั่นน่ะ
นี่เขามีคนแทงอยู่แต่เอาไม่อยู่มันหรอก
แต่แผลมันหายอ่ะ
เคย ไหน
นี่ไอ้รอย เนี่ย แผลมันหาย
อ่านักกินด้วย
หก ต้องงดเลย
มันก็หกอยู่นี่ไง
โอ้หาง
พูดเจ็บ
เอ๊ะอะไรกัดหางมันเนี่ย
ผมว่าจะมัน
ตรงนี้ต้องมีคนสองสามคนให้ได้เจ็บ
โอ้
เอาพวกพี่น้อง
อะ ยังเหลืออีกอยู่บ่ โอ้ อันนี้ด้วยไหม ยังเหลืออยู่ครับ แต่โคลนไม่ลึกถ้าโคลนลึกน่าจะเยอะกว่านี้ครับ โคลนลึกไม่ถึงเมตรหนึ่งอะ ปลาไหลแบบนี้จับง่ายเนาะถ้าอยู่ในน้ำจับยากลื่น นี่ จะมีอีกไหม รอชมกันครับ ดูครับไม่มีโคลนเลยอ่ะ <laughs> มีแต่ดินครับ